สวัสดีค่ะ ในตัวฉันไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่างเลยวันนี้ ไปเจอ article หนึ่งในในในอินเทอร์เน็ตที่แบบว่า เฮ้ยแบบเอาไว้บอกรักกันน่ะ แล้วคุณครูก็ไปเจอ expressions ต่างๆกันนะคะที่เขาใช้บอกรักกัน โอเค เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าหนูอยากจะบอกรักใครอะเนาะ ก็แทนที่จะใช้คำว่า I love you อย่างเดียวมันก็จะมีอื่นๆอีกมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ช่วงนี้บอลยูโรไงเผื่อบอกว่าเด็กๆอยากจะมีแฟนเป็นนักบอลหรือว่า <laughs> อยากจะบอกรักนักบอลอะไรอย่างงี้ โอเค ค่ะ อันแรกเลย ฉันรักคุณ I love you ง่ายมาก ถ้าชอบใครมากๆ หรือว่าแบบ crazy หรือว่าเอ่ออาจจะไม่ใช้คำว่า love ก็ได้ อาจใช้คำว่า I am totally into you อันนี้อาจจะดูโรคจิตไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ โอเค อันที่สอง I adore you adore คืออารมณ์แบบเอ็นดูอ่ะ เข้าใจคำว่าเอ็นดูไหมเหมือนแบบเออผู้ชายคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยฉันเอ็นดูเขาอะไรอย่างเงี้ย I adore him อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เฮ้ย อันนี้เลี่ยนมากเลยอ่ะ I love you from the bottom of my heart นี่ฉันเล่นไททานิกอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออะไรนั่นเอง เฮ้ย ฉันรักคุณแบบจากก้นบึ้งของหัวใจเหรอ bottom of my heart โอ้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเขินเนาะ เออโอเคค่ะ ต่อค่ะ right ไม่เชิงว่ารัก แต่เหมือนแบบคุณมีความหมายกับฉันมาก โอเค You mean so much to me เอาอีกรอบหนึ่ง You mean so much to me คุณมีความหมายกับฉันมาก หมายความว่าอะไรไม่รู้นะอืมโอเค อ่ะ อันนี้เป็นแฟนกันแล้วหรือว่าแบบเฮ้ยฉันรักคุณมาก I am yours ฉันเป็นของคุณ ไม่มีอะไรน่าเบื่อเนาะ เอาเอาอันต่อไปแล้วกัน โอเค เคยได้ยินไหมประเภทที่เขาบอกว่า คุณมาเติมเต็มฉัน หนูใช้คำว่าอะไรคะ ไม่เอา fulfill นะลูก เอาคำว่าอะไร You complete me เอาอีกครั้งค่ะ You complete me ทำไม โอเค อ่ะ ถ้าไม่อยากใช้แค่คำว่า I love you หนูอาจจะบอกว่า I am in love with you อีกครั้งค่ะ I am in love with you ก็คือฉันกำลังเป็นไงอ่ะ ก็คือฉันหลงรักคุณเขาให้แล้ว อ๋อ อีกประโยคนึงที่บอกว่าฉันหลงรักคุณก็คืออะไร I fall for you อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่จริงๆเรา เราก็จะไม่ใช้ภาษาแบบเลี่ยนๆอย่างนี้แบบบอกกับเขาตรงๆปะเหมือนแบบถ้าเราชอบใครอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็อาจจะไปบอกแบบว่า เราอาจจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยแกฉันชอบคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะบอกว่าไง I fall for Johnny I fall for Thomas Muller อะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆอ่ะอืม อีกอันนึงอันสุดท้ายนะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเลี่ยนอีกนิดนึงอะนะคะ เช่นเราจะบอกว่า เฮ้ย มีแต่เธอนะ ไม่มีคนอื่นเลยเงี้ย เอออ่ะคุยกันค่ะ เรามีแต่เธอนะไม่มีคนอื่นเลยหมีตัวเล็กก็จะพูดว่าไงคะ There is no other อีกรอบหนึ่ง There is no other ไม่มีคนอื่น มีแต่คุณเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อเด็กๆ ในซีซั่นนี้อยากจะบอกรักนักบอลนะคะ ก็ เอา expression เหล่านี้ไปใช้ด้วยนะคะ โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ละ